แนะนำการเลือกใช้ปุ๋ยในเครือของจอรนคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ตระกูลฟิโลต้นนี้นะครับผมขอจัดการดูแลอยู่ในประเภทไม้ประดับครับไม่ใช่ไม้ดอกนะนี่คือไม้ประดับประดับ ประดาไว้ตามบ้านเน้นในเรื่องของการดูใบเป็นพิเศษเน้นใบเช่นพวกใบด่างบอนไซต่ตางๆไม้เหล่านี้ถ้าเกิดเป็นพืชล้มลุกลักษณะเด่นพิเศษของเขาก็คือกินปุ๋ยเก่งส่วนไม้ที่เป็นพื้นฐานของไม้ยืนต้นสิ่งที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนั่นก็คือเรื่องเชื้อโรคเฉลาและไม้เหล่านี้ก็ต้องการธาตุอาหารครบ14ธาตุอาหารครับตามที่ต้นไม้ต้องการโดยที่ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปยิ่งนะเกิดว่าเป็นไม้ประเภทที่มันมีความดังอีกแล้วเราเล่นความดังของมัน เราจะใช้ปุ๋ยไนโตรเจนแมกนีเซียมธาตุเหล็กอย่างเงี้ยเยอะๆไม่ได้ครับไม่งั้นมันจะหลุดเขียวทันทีเราต้องใช้ในปริมาณที่พอเหมาะพอสมไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปซึ่งจริงๆปุ๋ยของจอรนคอยเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับนั่นคือปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ําแล้วก็อาหารเสริมต้นไม้เช่นฮิ ugh, ้วเช่นแอคมีและจะมี2สูตรใหญ่ๆนะครับนั่นคือบํารุงต้นบํารุงใบบารุงรากอีกสูตรหนึ่งคือบํารุงดอกบารุงผล งั้นเรามาทำความเข้าใจเรื่องปุ๋ยก่อนนะครับปุ๋ยที่ผมอยากจะแนะนําในเคสนี้นะฮะประเภทแรกคือปุ๋ยเม็ดมันจะมีอยู่ทั้งหมด5สูตรด้วยกัน3สูตรแรกเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีอีก2สูตรคือปุ๋ยอินทรีย์เอาปุ๋ยอินทรีย์เคมีก่อนครับมันก็จะมีสูตร JC 633สูตรทองล้น835แล้วก็สูตรมูลข้างคาว6 3 3ซึ่งตรงนี้เราเลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะฮะ มันคุณภาพเดียวกันหมดเลย่านอาหารครบ14่าอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเลยแต่มันต่างกันตรงที่ออปชั่นเสริมครับคุณสมบัติพิเศษยกตัวอย่างเช่นปุ๋ยเจ6.3ตัวนี้จะมีซิลิก้าน,นาโนในการเคลือบเม็ดปุ๋ยมันจะมีคุณสมบัติในการ ปรับสภาพดินซักดินครับฆ่าเชื้อโรคในดินลดความเป็นกรดเป็นด่างในดินปรับสภาพดินให้มันเป็นกลางมันก็เลยเหมาะเป็นปุ๋ยตัวแรกที่พี่น้องเกษตรกรควรจะนําไปใช้เพราะตอนนี้ผมไม่รู้เลยครับว่าดินมาน้านเพื่อนเป็น,ปนยังไงมีความเป็นกรดเป็นด่างขนาดไหนมีเชื้อโรคเชื้อรายเยอะหรือเปล่าก็ใช้ตัวนี้เลยครับปุ๋ยเจส3โอมสามในการปรับโครงสร้างดินปรับสภาพดินปรับระบบนิเวศก่อนครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แต่ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอดหรือแปลงนั้นมีประวัติในการใช้ปุ๋ยเคมีดี เป็นเป็นกรดชอบมีปัญหาเรื่องของเชื้อโรคเชื้อราควรใช้ตัวนี้ครับประเดิมเรื่องก่อนฮะตัวต่อมาคือทองล้นครับทองล้น835ลักษณะเด่นของเขาคือมีกรดฮิวมิกฟูวิกซึ่งตัวนี้มันจะส่งเสริมทําให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมันจะค่อยๆปลดปล่อยในปริมาณที่พอเหมาะพอสมแล้วก็ยังสามารถทําให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานมากขึ้นครับปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานสเสบียงมันก็จะเยอะต้นไม้มันก็จะได้กินสารอาหารอยู่อย่างต่อเนื่องส่วนปุ๋ยมูลทั้งข้าว์อสามพี่น้องเกษตรกร หลายคนถามผมมามากเลยครับว่ามันต่างกับ jc ซีมสยังไงความต่างต่างตรงที่ลักษณะเด่นนี่แหละครับ ปุ๋ยมูลค้างคาวจะมีอินทรีย์วัตถุเป็นมูลค้างคาวสูงมากๆแล้วก็มีกรรมฐานสูงเหมาะสําหรับการไล่ศัตรูพืชประเภทหอยครับและอินทรียวัตถุเหล่านี้มันก็จะเป็นอาหารสำหรับจุลินทรีย์ในดินอีกด้วยก็แล้วแต่เพื่อนจะเลือกตัวไหนนะฮะถ้าเกิดอยากให้ผมเลือกให้ก็เดี๋ยวทักมาหลังไหมแล้วกันว่าควรจะเป็นตัวไหนดีแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เคยใช้ตัวไหนเลยผมแนะนําว่าเป็นปุ๋ยเจสิวสมสารประเดิมเรื่องอย่างที่ผมบอกไปครับปรับระบบนิเวศของต้นไม้ของเพื่อนให้ดีก่อนแล้วเราต่อไปจะใช้ทองล้น จะใช้โมงข้างขาหรือจะใช้เจซีโอมสามต่อเนื่อง ก็แล้วแต่ครับส่วนอีก2สูตรที่เหลือครับมันคือปุ๋ยอินทรียปุ๋ยอินรีย์จะมีอยู่2สูตรด้วยกันนั่นคือทองล้นสีเขียวกับ1อินทรียดินตัวนี้จะเป็นปุ๋ยอินทรียร์100%นะฮะไม่ใช่อินรียเคมีไม่เหมือนกับปุ๋ยอินรียเคมี3สูตรแรกที่ผมบอกไปคําว่าอินทรีย์เคมีเนี่ยมันเป็นชื่อทางกฎหมายครับเคมี K Me ที่อยู่ในปุ๋ยหองจรคอยสกัดมาจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นตะ์ฮะเพราะฉะนั้นจะไร้สารตกค้างแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สบายใจคําว่าเคมี Me ก็อาจจะใช้เป็นปุ๋ยอินนนนทรรีีย์ก็็ได้้เเพาะตัวัวมป ออแกนิกแบบ100% 2ตัวนี้คุณภาพเท่ากันครับสำหรับปุ๋ยน้ําฉีดพ่นให้ทางใบเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าจําเป็นไหมจําเป็นครับยิ่งเคสต้นไม้ของเพื่อนเนี่ย จำเป็นต้องใช้มากๆครับเพราะมันกินปุ๋ยเก่งมันจําเป็นต้องเอาไปเลี้ยงลําต้นเอาไปเลี้ยงลูกเอาไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายการฉีดพ่นปุ๋ยน้ํามันคือการย่นย่อระยะทางครับถ้าเกิดเราหว่านแต่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวเนี่ยกว่ามันจะดูดซึมกว่ามันจะผ่านอุปสรรคต่างๆนานาจนเข้าไปสู่ท่อน้ําเลี้ยงจนเข้าไปเก็บอยู่ใต้ใบเนี่ยมันอุปสรรคเยอะเพื่อการตัดอุปสรรคเหล่านี้ทิ้งใช้วิธีการฉีดพ่นปุ๋ยน้ําให้ทางใบครับเหมือนกับส่งอาหารแบบ ดีลเบอรี่ถึงบ้านเลยครับฉีดพ่นปุ๊บเข้าใต้ใบดูดซึมเอาไปใช้ได้ทันทีเลยไม่ต้องรอการดูดซึมใดใดทั้งสิ้นฉีดพ่นให้ต้นไม้ได้ใช้ก่อนฮะช่วงเวลาที่ต้นไม้กําลังใช้อยู่เนี่ยช่วงเวลานั้นมันก็พยายามดูดซึมขึ้นมาครับธาตุอาหารที่ได้จากรากมันก็ถึงใบพอดีครับต้นไม้ก็จะมีธาตุอาหารได้กินอย่างพอเหมาะพอสมอย่างต่อเนื่องนั่นเองทําให้ต้นไม้เห็นผลไวครับซึ่งปุ๋ยน้ำเนี่ยมันขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมีอย่างที่ผมบอกไปครับเคมีนี้สกัดมาจากธรรมชาตติทีี่่่มมันนนน้้องขึปุ๋ยเเคก็พราาะวาใวใส ของปุ๋ยน้ำเนี่ยมันไม่มีอินทรีย์วัตถุครับมันก็เลยไปขึ้นเป็นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ไม่ได้เป็นเคมีแต่เป็นเคมีที่สกัดมาจากธรรมชาติ100%ยเปอร์ตไร้สารตกค้างครับมันก็จะมีอยู่สสูตรด้วยกันครับสูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนั่นก็คือปุ๋ยน้ำา301ครับสีเขียวซึ่งเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบ14ธาตุอาหารครับโดยเน้นแมกนีเซียมธาตุเหล็กสังกะสีบำรุงโตครับเขียวทนเขียวนานถ้าจะให้ดีมากขึ้นนะครับควรจะผสมใช้ควบคู่กับฮิ้วก็จะดีมากเเลยตัววิ้จะป็น โตสซานฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บผสมรวมกันแล้วเนี่ยมันจะช่วยปรับสภาพน้ําให้มันละเอียดมากขึ้นแล้วก็ช่วยเคลือบลําต้นครับทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งขึ้นป้องกันเชื้อโรคเชื้อราดักจับเชื้อโรคเชื้อรา แล้วยังเป็นสารจับใบให้กับต้นไม้ได้ด้วยตัวนี้แหละเป็นอาหารเสริมสําหรับต้นไม้มันก็จะมี2ส,สูตรครับหิวหนึ่งสำหรับไม้ล้มลุกไม้ขนาดเล็กเพราะมันจะเน้นทําให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งส่วนหิวสองครับสำหรับไม้ยืนต้นไม้ขนาดใหญ่เพราะมันจะเน้นเรื่องของการดักจับเชื้อโรคเชื้อราแล้วก็จะมีตัวเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นคือแอคมีเป็นสมุนไพรเอาไว้ฆ่าเชาื้อโรคเชื้อราตัวหิวเป็นตัวจับตัวแอคมี่เป็นตัวจัดการครับจัดการเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่บริเวณลำต้นและบริเเเววณณใบบถ้้าป็นนริรพืน เ4 3ิลอมมแอเนียใช้ไม่มากครับผสมฉีดพ่นเดือนละ1ครั้งก็พอยกเว้นใชแต่ว่าถ้าเกิดต้นไม้เราติดเชื้อโรคเชื้อราแล้วเนี่ย อันนี้ฉีดพ่นไปเลยครับวันเว้นวันวันเว้นวันครับประมาณอาทิตย์หนึ่งจนกว่าจะหายและถ้าอยากให้ต้นไม้เราโตมากขึ้นกว่านี้อย่างสมบูรณ์แบบมากกว่านี้ผมแนะนําอีกตัวหนึ่งครับนั่นคือพาสวันพาสวันเนี่ยมันคือกรดอะมิโน,โนครับพอเราฉีดพ่นไปปุ๊บกรดอะมิโนนี้มันจะดูดซึมแล้วใช้ได้ทันทีเลยครับโดยที่ไม่ต้องรอสังเคราะห์แสงต้นไม้ในพอเวลามันกินธาตุอาหารปุ๊บมันก็จะเอาไปเก็บไว้แตเป็นแป้งรอสังเคราะห์แสงปรุงแป้งนี้ให้กลายมาเป็นน้ําตาลปรุงน้ําตาลให้กลายมาเป็นกรด ปรุงอาหารครับฉีดพ่นต้นไม้นําไปใช้ได้ทันทีเลยถือว่าเป็นปุ๋ยกอกแรกสำหรับต้นไม้เอาไปใช้ก่อนเลยครับช่วงเวลาที่ต้นไม้ใช้ธาตุอาหารในปุ๋ยน้ําที่กักเก็บไว้ใต้ใบมันก็เริ่มถูกปรุงไปเป็นกรดอะมิโนเป็นปุ๋ยกอก2ครับและช่วงเวลาปรุงอาหารนี้ธาตุอาหารที่มาจากดินมันก็ขึ้นถึงใต้ใบพอดีกลายเป็นปุ๋ยกอก3นั่นเองจนคอยมีปุ๋ยแบบ3ก๊อกแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบประมาณจํากัดเราอาจจะใช้แค่ปุ๋ยกอก2ปุ๋ยกอก3ก็ได้ไม่ต้องใช้ปุ๋ยก อกแรกก็ได้อันนี้แล้วแต่งบประมาณของเพื่อนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ต้นไม้ฟื้นตัวเร็วเติบโตัวไวก็ควรจะใช้พวบคู่กับ +1 ด้วยฮะอีกสูตรหนึ่งคือสูตรบำรุงดอกผลก็จะคล้ายๆกับบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนั่นแหละแต่ ตับกันครับเปลี่ยนจาก301เป็นเอพตัวเอฟพคือธาตุอาหารครบ14่ธาตุอาหารเหมือนกันครับโดยเน้นแคลเซียมโบรอนส่วนฮิวใช้เหมือนเดิมแอกมี่ใช้เหมือนเดิมถ้าเกิดอยากจะเพิ่มการบำรุงให้มันมากขึ้นมีปุ๋ยก๊อก1ก๊ออ2ก๊อก3ครบก็จะต้องเพิ่มพาร์ตทูอีกขวดหนึ่งด้วยครับพาร์ตทูเนี่ยเป็นกรดอะมิโนที่มันจะเน้นเรื่องของการบำรุงดอกบำรุงผลโดยเฉพาะอันนี้คือปุ๋ยของจรคอยมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะซึ่งปุ๋ยน้ำทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับสามารถผสมรวมใช้ได้ในคร ใส่ฮิวรวมไปก่อนแล้วค่อยใส่อย่างอื่นตามแต่ไม่ควรจะใส่ผสมรวมกับพวกสารเคมียาฆ่าหญ้ายาฆา่าแมลงหรือปุ๋ยเคมียี่ห้ออื่นเพราะผมไม่รู้เลยครับว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างผมเคยมีประสบการณ์ว่าใช้ร่วมกับสิ่งเหล่านี้แล้วมันกลายเป็นเมือกครับแล้วก็ไม่ควรผสมกับพวกเชื้อจุลินทรีย์ครับบิวเรียเมทาไลเซียมไตโคเดอร์มาหรือเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆพราะตัวฮิวมันจะดักจับพวกเชื้อพวกนี้หมดเลยดังนั้นไม่ควรจะผสมรวมกันครับทีนี้มันก็อยู่ที่วัตถุประสงค์การใช้ปุ๋ยขอมเพื่อ ล่ะครับว่าเพื่อนๆมีวัตถุประสงค์ยังไงซึ่งไม้ประเภทนี้เนี่ยผมก็จะแบ่งออกเป็น2ช่วงอายุด้วยกันคือช่วงบำรุงการเจริญเติบโ,โ,โตคือวัยกำลังโตตั้งแต่เล็กๆจนถึงโตกับอีกช่วงคือช่วงเก็บผลผลิตอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาไหนเอาอย่างนี้แล้วกัน ผมจะเล่าวิธีการใช้ตั้งแต่ต้นทางจนจบเลยดีกว่าครบวงจรเลยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันในคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับผมแค่รวบรวมตามสถิติที่เกิดจากประสบการณ์ตัวผมเองและลูกค้าหลายๆท่านที่เคยใช้ตามสูตรผมแล้วเกิดความประทับใจแต่ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าผมแนะนําเรื่องของวิธีการใช้ปุย๋ยในเครื่องจอนคอยเท่านั้นส่วนเทคนิคอื่นๆวิธีการต่างๆตามทฤษฎีตามภูมิปัญญาชาวบ้านตามปราชกันเกษตรผมจะ ไม่แตะนะฮะเพราะผมเชื่อว่าเพื่อน เก่งมากกว่าผมอยู่แล้วครับงั้นเราเริ่มมาตั้งแต่การเริ่มเตรียมดินเตรียมความพร้อมในการลงต้นกล้าก่อนเลยครับไม้ประเภทนี้เราเลี้ยงในกระถางใช่ไหมครัเพราะฉะนั้นเราจะใช้ปุ๋ยอะไรก็ได้นะครับในเครือของจนคอยปุ๋ยเม็ดเนี่ยว่านไปตามปริมาณที่รอบกระถางแล้วกันเพื่อนเื่อนเคยว่านปุ๋ยเคมีขนาดไหนเราก็ใส่ปุ๋ยของจนคอยขนาดนั้นเลยไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปกะกะดูผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะต้องเยอะขนาดไหนแต่พยายามใส่สักเดือนละหนึ่งครั้งส่วนปุ๋ยน้ำ นในเมื่อต้นไม้พวกนี้เราเน้นดูใบใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สูตรบํารุงต้นบ,บารุงใบบารุงรากเจซีสามสหพัทวันฮิวสหรือฮิวหแล้วแต่วัตถุประสงค์ของเราถ้าเราจะเน้นโตให้ใช้ฮิวหถ้าจะป้องกันเชื้อโรคชราให้ใช้ฮิวสแล้วก็แอคเมีเนี่ยฉีดพ่นเดือนละ1ครั้งเราจะฉีดพ่น5วันครั้ง7วันครั้ง14วันครั้งได้หมดครับแล้วแต่มันอยู่ที่เราอยากจะดูแลมันมากขนาดไหนเท่านั้นเองฉีดพ่นไปเรื่อยๆครับแค่นี้เองจบเรียบร้อยในกรณีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะแช่ต้น ันเราอยากจะแช่มเมล็ดพันธุ์ก็สามารถทําได้นะครับโดยใช้ปุ๋ยน้ํา JC 3 0 1ศูนยวันหิ้วผสมลงในน้ําแช่ได้เลยนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงหรือสัก1คืนก็ได้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนใครเคยแช่ขนาดไหนเคยเคยแช่ระยะขนาดไหนก็แช่ประมาณนั้นได้เลยใช้ปุ๋ยน้ําของจอนคอยร่วมด้วยได้ครับและเทคนิคพิเศษนะครับสําหรับมเมล็ดพันธุ์ถ้าเกิดเรากลัวไม่อยากจะให้มแมลงเนี่ยมาคาบมเมล็ดพันธุ์ของเราไปเนี่ยก็อาจจะแช่ด้วยน้ําบอระเพ็ดก็ได้เหมือนกันในการแช เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ยาฆ่าเชื้อราอยาฆ่าแมลงหรือยาอะไรก็ได้ครับผมใส่ผสมรวมกันได้เลยแล้วก็ใส่แอคมีเข้าไปด้วยเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราในท่อนพันธุ์ของเราแต่ก็อย่าแช่นานเกินไปนะครับเพราะว่าการแช่ด้วยปุ๋ยน้ำของจนคอยเนี่ยอาจจะทําให้รากมันงอกเร็วถ้าเกิดเอาเข้าเครื่องเนี่ยบางทีอาจจะทําให้รากขาดได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมมากไปกว่านี้นะครับก็เข้ามาชมศึกษาข้อมูลได้ด้วยตนเองนะฮะในเว็บไซต์ i n o n l i n e o r g ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยในนั้นผมได้รวบรวมทั้งองค์ความรู้เทคนิคต่างๆและรีวิวจากผู้ใช้ปุ๋ยในเครือของจอร์นคอยผมได้รวบรวมไว้ในเว็บไซต์นี้แล้วครับสรุปนะครับการเลือกใช้ปุ๋ยของจอร์นคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยไม่ว่าต้นไม้นี้จะอยู่ในช่วงเวลาไหนก็ตามเราก็สามารถใช้ปุ๋ยของจอร์นคอยได้เสมอครับไม่ต้องเปลี่ยนสูตรก็ได้ เพราะมันครบจบในสูตรเดียวอยู่แล้วมันมีท่านอาหารครบ14ท่านอาหารครับเพื่อนๆไม่ต้องเปลี่ยนเปรียบเสมือนคนเราครับจะวัยเด็กวัยผู้ใหญ่วัยกลางคนหรือวัยชราจะเป็นฝรั่งจะเป็นคนไทยจะเป็นคนแอฟริกาหรือคนยุโรปก็จําเป็นต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่เหมือนกันต้นไม้ก็เช่นเดียวกันครับปุ๋ยหวงจรคอยมีครบแล้วไม่ต้องเปลี่ยนสูตรละฮะไม่เหมือนกับปุ๋ยตามท้องตลาดที่ต้องเปลี่ยนสูตรเพราะเขามีไม่ครบ14ท่านอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเหมือนกับสูตรนี้ครับซึ่งเพื่อนจะเลือกใช้ปุ๋ยเม็ดในสูตรไหนก็แล้วแต สามก็ใช้มูลค้างคาวสาก็ใช้ทองล้นก็ใช้ได้ผมก็จะยินดีจําหน่ายได้ทุกสูตรครับคุณภาพเท่ากันหมดมันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเพื่อนๆอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นฮะว่าปุ๋ยแต่ละสูตรมันมีคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างกันไปแต่นันย้ำอีกครั้งนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเ,เคยใช้ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอดหรือเพิ่งเริ่มใช้เป็นครั้งแรกผมแนะนําควรจะเริ่มประเดิมเรื่องด้วยปุ๋ยเจสีอสในการปรับโครงสร้างดินซะกอ่อนหลังจากนั้นค่อยเลือกเป็นปุ๋ยที่เพื่อนๆชอบใจเลยครับ ที่ดีเติบโตได้ไวแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวส่วนปุ๋ยน้าก็อยู่ที่เพื่อนเพื่อแหละครับเพื่อนเพื่อนจะน,นิ้นอะไรถ้าเน้นบํารุงต้นก็ใช้สูตรนี้ถ้าช่วงนี้อยากจะบํารุงดอกให้เกิดดอกผลก็ใช้สูตรนี้ต้นไม้ที่เราเก็บเกี่ยวหัวมันเป็นการบํารุงต้นบํารุงรากก็ใช้สูตรสีเขียวแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆืออยากเห็นดอกเห็นผลก็ใช้สูตรนี้ครับปุ๋ยน้ําเนี่ยสับแค่2อ,อย่างครับไม่3าม 1, ส่วนหนึ่งก็เอฟพัทไม่พัทวันก็พัททูส่วนฮิวส่วนแอคเม่ใช้เหมือนเดิมเลยครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการ ในการเลือกใช้ปุ๋ยของจอ์นคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนๆลครับสำหรับปุ๋ยเม็ดและปุ๋ยน้ํายิ่งเราใส่บ่อยผลผลิตของเรามันก็จะเพิ่มมากขึ้นตน้นไม้มันก็จะมีอาหารได้กินอย่างต่อเนื่องต่อไปไม่รู้จบนั่นเองสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าปุ๋ยของจอร์นคอยทุกตัวไม่ได้มีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้มากขึ้นแต่คนที่เคยมีประสบการณ์ใช้แล้วผลผลิตดีมันเกิดจากที่ว่าต้นไม้เขาสมบูรณ์ปุ๋ยของจอ์นคอยทําหน้าที่ในการทําให้ต้น ไม้ของเพื่อนสมบูรณ์แข็งแรงตามธรรมชาติของเขาให้มากที่สุดเป็นการเพิ่มศักยภาพให้ต้นไม้เนี่ยได้เติบโตได้ยอย่างสูงสุดเมื่อต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงมันก็จะผลิตผลผลิตของเราให้ได้มากขึ้นแต่มันจะมากหรือจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของต้นไม้ของเราด้วยนะฮะปุ๋ยของจนคอยนี้จะช่วยทําให้ต้นไม้มีศักยภาพที่ มากขึ้นตามที่มันควรจะเป็นตามธรรมชาติถ้าเกิดเพื่อนๆใช้อย่างต่อเนื่องผลผลิตเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนฮะส่วนจะมากหรือจะน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์พืชของเพื่อนลมฟ้าอากาศระบบนิเวศและอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยส่งเสริมศักยาภาพของต้นไม้ให้เติบโตอย่างสมบูรณ์และแข็งแรงครับทั้งหมดทั้งมวลท,ที่ผมพูดในคลิปวิดีโอนี้นะฮะเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะฮะจนกว่าเพื่อนๆจะได้ลองใช้ด้วยตัวของเพื่อนเองและเพื่อนๆจะเห็นผลที่ชัดเจนเพราะต้นไม้ ไม่เคยโกหกเราครับถ้าปุ๋ยดีเดี๋ยวต้นไม้จะให้ผลผลิตเราที่ดีมากขึ้นต้นไม้เขาไม่โกหกเราอยู่แล้วไม่ต้องเชื่อผมครับแต่อยากให้เพื่อนเพื่อนได้ลองใช้กับตัวเองดูครับทดลองดูว่าปุ๋ยที่ผมแนะนำเนี่ย มันดียังไงสำหรับตัวผมเองผมได้ประสบการณ์แล้วผมถึงบอกได้เต็มปากว่าปุ๋ยของจรคอยเป็นปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพและผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ครับเรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมได้เล่าแบบคร่าวๆไม่ได้เจาะจงเป็นพิเศษพูดในประสบการณ์ที่บบทั่วทั่วไปถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยพิเศษเพิ่มเติมหรือมีประเด็นนอกเหนือจากที่ผมได้พูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ติดต่อผมได้เลยครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้และผมหวังว่าปุ๋ยของจอรคอยและตัวผมจะ มีโอกาสได้ช่วยให้ผลผลิตของเพื่อนดีมากขึ้นกว่าฤดูกาลก่อนนะครับสวัสดีครับ